สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับพี่น้องมื้อนี้วันก็ได้เนาะแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับ เป็นต้มขาจอกงัวหรือตีนวัวนะพี่น้อง มื้อวานต้มถิ่มไว้สี่ชั่วโมงครับบู๊ย หอมเปื่อยนะครับ คือตุ๋นถิ่มไว้เลยนะครับตุ๋นใส่ตะไคร้ใบมะกรูดซื่อๆบ่ได้ใส่เครื่องเนื้อเครื่องหยังนะพี่น้องตุ๋นถิ่มไว้จนน้ำมันสิแห้งเราเติมเติมมันนี่เป็นแบบนี้ครับ สุดยอดเลยครับ ตัวนี้มันสิมีเอ็น มีหนัง แล้วก็มีเนื้ออยู่นำกันครับหม่องแซ่บคือตรงนี้ครับ เด็ดที่สุดเลยครับ แต่แฮ่งมันสิกินยากหน่อย คือว่ามันได้ต้มใช้เวลาต้มโดนนะพี่น้อง เพราะเราบ่ได้ใส่หม้อแรงดันบ่ได้ใส่หยังเราต้มแบบธรรมชาติเราใส่เตาถ่านธรรมดานี่นะครับ บู๊ย สุดๆครับผมใส่กับมื้อนี้เอาแจ่วนี่นะแจ่วเปรี้ยวครับ เป็นแจ่วเปรี้ยว นี่ครับ แจ่วส้มบ้านเรานี่แหละครับ แต่บ่าววันหยอดน้ำปลาร้านิดนึงครับผม หอมดีขนาดแซ่บขนาดครับ ตัวนี้เป็นต้มครับ น้ำต้มตีนงัวพี่น้อง สดอ่อนๆใส่กับตัวนี้แก้แค้นแก้อื่นยากนะครับพี่น้องอุ้ยบอกมาแล้ว สมปากครับผมหิวข้าวแฮงครับข้าวเหนียวร้อนๆครับผม เบิ่งไปหยังครับบ่ต้องเตรียมข้าวมาเด้อพี่น้องมาเลยมื้อนี้ครับเพราะวันมีข้าวหลายครับ มาแห่นกระดูกนำกันครับผมโอ้ยคักขนาดครับผักมาเป็นสวนนะครับ มีต้นหอมครับ ต้นหอมงามๆนี่ครับ ต้นหอมผักชีจีนครับผมผักชีจีนอิหยังน้อง ต้นน้อยกำลังงามช่วงนี้มันหนาว ได้หลายครับถูกขนาดเดะช่วงนี้หนาวครับผม แล้วก็มีกะหล่ำปีทางนี้ครับกะหล่ำปีกรอบๆครับผมนี่ครับ กะหล่ำปีกรอบๆครับผม โอ้ยเว้ามาแล้ว มาจ้ำแจ่วก่อนดอกครับโอ้ยแซ่บแรงครับ อื้อหือ อืม เพิ่นใส่จั่งซี้เลยเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ครับ อื้อหือ คือว่าแจ่วนี่เด็ดมากนะครับ มื้อนี้คิดอยากกินแจ่วเปรี้ยวครับ อื้อหือ ป๊าด ขึ้นดังเลยครับคำแรกอื้อหือ ป๊าด โอ้ที่มันสิออกดังตะเว็นคักแท้ อื้อหือ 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 เนี่ยเอ็นพี่น้อง มา มีเอ็น มีเนื้ออยู่นำกันครบหมดครับ จกกินนะครับขออนุญาตได้พี่น้องนะ นี่ครับ อื้อหือ ปาด <coughs> ห่วยจอดแตะสิสมัครถึกพริกผงไหมพี่น้อง พริกขั่วเขานี่ไหมครับ ปาดคักขนาดมันนี่ อืม นี่ครับมา ปาด <coughs> นี่หม่องมันแซ่บครับ <coughs> อย่านะครับ นี่ครับ เอ็นมันครับ อื้อหือ หือ ป๊าด สุดยอดครับ <coughs> ดูเกล็ดครับขาเนี่ย หืม มันมีเอ็นอยู่รอบนี่นะพี่น้องแซ่บมากครับ สุดยอด ปาด แซ่บเลยครับพี่น้อง คือสุดๆครับผม อุ้ยโทษครับผมโอ้ยโดดใส่แก้วปรับด่วน <coughs> คักขนาด เนี่ย อื้อหือ ซดน้ำตาม คือแบบว่า เด็ดมากครับ โอ้ ป๊าด พริกขั่วนี่มันกลิ่นแรงขนาดนี้มันฉุนครับผม โอ้ย อาจจะจะสมัครครับแต่ลงคอแล้ว อื้อหือ คือสุดๆครับ อืม <coughs> แม่งสมัครเลยครับบัดนี้ นี่ครับ หม้องแซ่บมันครับ เอ็นครับผม อื้อหือ อื้อหือ แซ่บแท้ ป๊าดสุดยอด อืม ป๊าด อืม เหนียวครับ มันว่ามันเคี่ยวเหนียวเนี่ย มันมันพอมันเย็นมันเริ่มจะเหนียว มันเคี่ยวกรึบๆอยู่นะครับ อืม เด็ดอีหลีครับ ลุยขนาดเลยครับมึงเมาคักครับ ป๊าด อยู่จังมั่งครับพี่น้องเอ้ย ฮ่าสุดยอดครับ เอ้ากระดาษทิชชู่ติดมือมานี่ครับ ถึงเอ็นนะครับผม เอ้า วันขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามครับมื้อนี้แซ่บอีหลีครับ ป๊าดขอโทษครับไป สุดยอดครับ คือจี๊ดจ๊าดจัดจ้าน หอมพริกขั่วพริกสด แจ่วพริกสดต้มพริกขั่วครับผม โอ้ย สมอยากครับ ของแซ่บนะครับเนาะ <coughs> กินยากขนาด เอาขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามมาวันขอบคุณหลายๆครับผมฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจหน่อยนะครับ เดี๋ยววันขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ